ฉันได้พบเธอที่จุดนัดฝัน เห็นหัวใจกันเมื่อจ้องตา จากตรงนี้จะเป็นเวลา ที่ต้องเดินหน้าสร้างสรรค์สิ่งใหม่ เพราะเราคือคนรุ่นใหม่มาแรง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันทร์เพ็ญสุนสาย เรียกง่ายๆว่านิ่มก็ได้ค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่คณะเทคโนโลยีการเกษตร มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี พบกันอีกครั้งกับรายการความลับในโรงเรือนเมล่อนตอนที่สองค่ะ ซึ่งมีคำถามถามกันเข้ามาอย่างจำนวนมากว่า หลังการย้ายปลูกต้นกล้าแล้ว เราควรดูแลรักษาต้นกล้าอย่างไร เพราะอย่างที่ทราบกันว่าต้นกล้ามีความสำคัญในการปลูกเมล่อนให้ได้น้ำหนักดีรสชาติหวานนั้นทำยังไง งั้นเรามาติดตามช่วงต่อไปของรายการได้เลยค่ะ
ทุ่มเทให้เต็มที่
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่โรงเรือนเมล่อนนะคะ รอบนี้พวกเราปลูกกันสี่สายพันธุ์ ไปชมแต่ละสายพันธุ์กันได้เลยค่ะ สายพันธุ์แรกนะคะ เป็นสายพันธุ์ของไข่ทองคำค่ะ มีเนื้อที่กรอบ มีผิวสีเหลือง เนื้อสีส้มค่ะ มีอายุพันธุ์ที่สั้นมากค่ะ ต่อมานะคะ เป็นสายพันธุ์ของฮามิกัวค่ะ ฮามิกัวก็มีเนื้อกรอบค่ะ มีผิวสีเขียวเนื้อสีส้มค่ะ มีจะมีกลิ่นที่หอมมากค่ะ ค่ะ สายพันธุ์ต่อมานะคะ เป็นสายพันธุ์ของกินเน็ตค่ะ กินเน็ตมีผิวที่สีเขียว เนื้อสีเขียว จะมีเนื้อที่นุ่มค่ะ ถัดมาฝั่งนี้นะคะ เป็นสายพันธุ์ของอินทนนท์ค่ะ อินทนนท์จะมีผิวสีเหลือง เนื้อสีเขียว เนื้อของสายพันธุ์นี้ก็จะนุ่มค่ะ
R M U T T
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยนะคะ เป็นนักศึกษาสาขาการผลิตพืชชั้นปีที่สามนะคะ ตอนนี้พลอยกำลังจะทำการเด็ดแขนงของเมลอนนะคะ หลังจากที่เราย้ายเมลอนลงมาในวัสดุปลูกหนึ่งสัปดาห์นะคะ เมลอนจะมีการแตกแขนงย่อย เราจึงต้องต้องทำการเด็ดนะคะ เพราะว่าแขนงย่อยแย่งสารอาหารนะคะ เราจึงต้องเก็บไว้แค่แขนงหลักนะคะ วิธีการทำก็คือใช้มือเราเด็ดนะคะ ง่ายๆเลยค่ะ โดยทำดังนี้นะคะ มาทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือแขนงย่อยนะคะ เราก็เด็ดออกค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็นี่นะคะ อันนี้ค่ะ แล้วก็เด็ดออกเลยนะคะ ให้เหลือแต่แขนงหลักนะคะ ก็คืออันนี้นะคะ
เรามีดี R M U T T จะทำสิ่งไหนก็ทุ่มเทให้เต็มที่ อาร์ เอ็ม ยู ที ที มหาวิทยาลัยเทคโนโลยี อาร์ เอ็ม ยู ที ที ราชมงคลธัญบุรี
ต่อไปนะคะเราจะทำการ โยง ต้นนะคะ ทุกๆเช้านะคะ เมลอนจะโตขึ้นมาก เราจึงต้องทำการโยงต้นด้วยเชือกฝ้ายนะคะ โดยการพัน รอบโคนต้นหลวมๆนะคะ ให้กับต้นเมลอน แล้วก็ โยงขึ้นมานะคะกับสลิง เพื่อ เพื่อเป็นการเพิ่มพื้นที่ การปลูกให้กับเมลอนนะคะ ต้องผูกในแนวตรงนะคะ
เพราะเราคือคนรุ่นใหม่มาแรง พร้อมที่จะแซงขึ้นไป เป็นทางเลือกของสังคม
ต่อไปนะคะจะทำการพันต้นนะคะ เพื่อให้ ต้นยึดกับเชือกที่เราผูกเมื่อกี้นะคะ เราต้องทำการพันต้นทุกเช้านะคะ เพื่อช่วยให้เมลอนเลื้อยขึ้นไปตามเชือกที่เราผูกไว้ให้เป็นแนวตั้งค่ะ
หลังจากโยงเถาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากเมลอนเป็นพืชที่โตเร็ว หากได้รับน้ำปุ๋ยที่เพียงพอต่อความต้องการ สภาพแวดล้อมที่เหมาะสม และมีแสงจัดตลอดทั้งวัน เมลอนจะมีการโตอย่างต่อเนื่อง ในทุกๆวันเราจึงต้องมาทำการพันยอดเมลอน คืนเพื่อให้ลำต้นตั้งตรงกับพื้นและใบออกรับแสง ในแนวตั้งฉากกับพื้นค่ะ
ราชมงคลธัญบุรี เหมือนครอบครัวชาวบัวสวรรค์สานสัมพันธ์ด้วยเยื่อใย
นอกจากการพันยอด งานที่ต้องปฏิบัติในแต่ละวันคือการสำรวจยอดของเมลอน หากมีการเข้าทำลายของแมลง เช่น เพลี้ยไฟ ไรแดง หรือเพลี้ยอ่อน เราจะได้มีการกำจัดได้อย่างถูกวิธี
ว่าพวกเราคือ อาร์ เอ็ม ยู ที
ค่ะ ช่วงพาหาคำตอบวันนี้นะคะ วันนี้เราจะมาทำ คิว แอนด์ เอ เพื่อตอบคำถามเพื่อนพี่น้องๆที่สนใจถามคำถามเข้ามา งั้นเรามาเริ่มกันเลยนะคะ คำถามแรก หลังจากย้ายต้นกี่วันจึงเริ่มปิดแขนงได้คะฟิน
หลังจากย้ายต้นกล้านะคะ ต้องดูว่าต้นกล้าที่แข็งแรงและสมบูรณ์นะคะ ถ้าต้นกล้าที่แข็งแรงและสมบูรณ์ประมาณหนึ่งอาทิตย์เราก็สามารถปลีแขนงออกมาได้แล้วค่ะ เพราะว่าภายในหนึ่งอาทิตย์มันก็จะเริ่มมีแขนงออกมาแล้วค่ะ
ค่ะ คำถามที่สองนะคะ คำถามที่สองก็ยังอยู่กันที่การปิดแขนงนะคะ เราต้องปิดแขนงในช่วงเวลาไหนคะพลอย
ค่ะช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับการปิดแขนงคือช่วงเช้านะคะ เพราะว่าบริเวณแผลที่เราปิดแขนงจะมีน้ำเลี้ยงออกมาค่ะ ถ้าเราปิดแขนงในช่วงเช้า น้ำเลี้ยงจะแห้งค่ะ แต่ถ้าปิดในช่วงเย็น น้ำเลี้ยงก็จะไม่แห้ง แล้วก็จะเป็นเชื้อสาเหตุในการก่อโรคในเมลอน
โลกได้รู้ว่าเรานี่ดี
ค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ เพื่อนๆถามมาว่าทำไมถึงต้องปลูกเมล่อนสี่สายพันธุ์นี้คะนิ่ม
ค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ เมลอนมีหลายสายพันธุ์มาก มีพันธุ์เบา พันธุ์กลาง พันธุ์หนัก พันธุ์เบาก็จะมีพันธุ์กนกการหนึ่งศูนย์แปด พันธุ์กลางก็จะมีพันธุ์กรีนเน็ต พันธุ์หนักก็จะมีพันธุ์ปรินเซส ซึ่งสี่สายพันธุ์ที่เราเลือกมาใช้เพราะว่านิยมปลูกและมีรสชาติหอมอร่อยหวานมากค่ะ แล้วเราสามารถนำมาทำเป็นบิงซูได้ค่ะปาง
อืมค่ะ ทุกคนก็น่าจะหายสงสัยคำถามที่ถามกันเข้ามาแล้วนะคะ
ค่ะสำหรับรายการความลับในโรงเรือนเมล่อนตอนที่สองก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ หากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาได้ล่างนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความลับในโรงเรือนเมล่อนตอนที่สามได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ กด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  สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจันเพ็ญสุนไฟ
มารับชมแต่ละสายพันธุ์ได้เลยค่ะ วิค่ะ ช่วงมาหาคำตอบวันนี้นะคะ เราจะมาตอบ คิว แอนด์ เอ เพื่อเพื่อ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทำไม
น้องๆที่สนใจถามกันเข้ามา
พบกันอีกครั้งนะคะ ความลับในโรงเรียนเมล่อนค่ะ
ไข่ทองคำจะมีเนื้อผิวที่สีเหลือง คัด